สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูบ้านพร้อมที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง ข้อดีของที่นี่คืออยู่ในทำเลท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมของล้านนา และสินค้าต่างๆของชุมชน ถ้าใครกำลังมองหาบ้านอยู่อาศัยที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่สามารถประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวคู่ไปกับชุมชนได้ บ้านหลังนี้เหมาะมาก เหมาะสำหรับการเป็นที่อยู่อาศัย หรือทำธุรกิจท่องเที่ยวคู่ไปด้วย ข้อเสียคือต้องเตรียมงบประมาณสำหรับการปรับปรุง เพราะไม่ใช่บ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ แต่จากสภาพปัจจุบัน ถ้าต้องการปรับปรุงให้เหมือนเดิมจะใช้งบประมาณไม่เยอะมาก แต่ถ้าต้องการปรับปรุงตามความชอบของแต่ละคน ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการในการปรับปรุง บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่บนที่ดินสองโฉนด โฉนดแปลงแรก ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา แปลงที่สอง ขนาด หกสิบสี่ ตารางวา รวมพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางวา ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองผืนต่อกัน ด้านหน้าของที่ดินติดถนนเมนหลักของแม่ออนใต้ ด้านหลังของที่ดินติดลำน้ำแม่ออน และมีที่งอกเพิ่มขึ้นมา ทั้งซ้ายขวาและฝั่งตรงข้ามของบ้าน จะเป็นบ้านอยู่อาศัย วิวโดยรอบๆเป็นทิวเขา สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของเมืองเหนือ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จัก ถ้าขับรถเลยขึ้นไป ก็คือจะเป็นแม่คำปอง โฉนดของแปลงด้านหน้าปลูกบ้านพักอาศัย ส่วนแปลงด้านหลังติดน้ำแม่ออน แปลงด้านหน้าที่ปลูกบ้าน จะเหลือภาระการผ่อนชำระอีกไม่มาก เจ้าของยินดีและสามารถชำระเงินที่เหลือก่อนที่จะหมดสัญญาผ่อนบ้านกับทางธนาคาร ส่วนแปลงด้านหลังไม่ติดภาระใดๆ เรามาดูที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้กันค่ะ ขนาดพื้นที่โดยประมาณ หน้ากว้าง สิบสอง เมตร แปลงแรกยาว สี่สิบห้า เมตร แปลงที่สองยาว ยี่สิบเจ็ด เมตร รวมความยาวทั้งสองแปลงโดยประมาณ เจ็ดสิบสอง เมตร ถ้าดูจากภายนอกบ้านหลังนี้ดูเก่า มีหญ้าและมีต้นไม้ขึ้น แต่ถ้าเดินเข้าไปด้านใน พอที่จะมองเค้าความสวยงามและความเป็นระเบียบของเจ้าของเดิมที่อาศัยอยู่ เจ้าของรักบ้านหลังนี้มาก ประวัติของบ้านหลังนี้ เมื่อก่อนอบอุ่นไปด้วยบรรยากาศของครอบครัว เมื่อลูกๆโตขึ้น แยกย้ายกันไปมีครอบครัว คุณพ่อยังไม่ยอมย้ายไปไหน เพราะว่าผูกพันและรักบ้านหลังนี้มาก จนปัจจุบันอายุเยอะขึ้น ลูกๆหลานๆเป็นห่วงจึงขอให้คุณพ่อย้ายไปอยู่ด้วย ในที่สุด คุณพ่อจึงตัดสินใจขายบ้านหลังนี้เพราะไม่มีคนอยู่ และเสียดายบ้าน อยากให้มีเจ้าของคนใหม่เข้ามาดูแลบ้านหลังนี้ต่อไป บริเวณนี้จะเป็นถนนด้านหน้าบ้าน ช่วงที่ถ่ายจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด บรรยากาศการท่องเที่ยวก็จะหายไป จะเงียบๆหน่อยนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ คุณตาเจ้าของบ้านจะเป็นคนที่ชอบต้นไม้ จะมีต้นไม้และดอกไม้ตั้งแต่หน้าบ้าน ตอนนี้จะมีลูกชายที่แวะเวียนเข้ามาดูแลบ้านบ้าง ภายในพื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างสองหลัง หนึ่งหลังเป็นบ้านพัก สามห้องนอน สองห้องน้ำ ส่วนอีกหนึ่งหลังเป็นร้านค้า เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเสมอ ถ้าไม่ทำธุรกิจเองก็สามารถที่จะปล่อยเช่าด้านหน้าได้ และที่นี่ก็มีโรงรถอีกหนึ่งหลัง บริเวณนี้จะถ่ายออกไปที่หน้าบ้านนะคะ เราจะเห็นที่จอดรถ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นห้องครัวที่อยู่นอกตัวบ้าน จะอยู่ใต้หลังคา และเน้นความโปร่งของอากาศที่ถ่ายเทง่าย บริเวณตรงนี้เคยมีบ่อปลา มีธารน้ำตกเล็กๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อตกแต่ง และก็ยังเห็นขอนไม้ใหญ่ที่วางไว้ที่ตกแต่งอยู่ในบ่อ รอบๆบ่อเรายังเห็นเค้าของต้นไม้หลายชนิด ลูกๆบอกว่าบ้านหลังนี้เมื่อก่อนร่มรื่นมาก บริเวณนี้ถ่ายจากหน้าบ้านที่อยู่อาศัย นอกจากบ่อปลาเมื่อสักครู่ เรายังเห็นบ่อบัวสองบ่อ พร้อมกับเห็นต้นไม้ที่เห็นเค้าโครงของการตกแต่ง เมื่อคุณตายังอยู่ที่บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ย้ายไปไหน หน้าบ้านเป็นประตูไม้แกะสลัก หน้าต่างเป็นไม้ ชายคาประกอบด้วยไม้แกะสลักแบบล้านนา ทางเดินข้างบ้านทั้งซ้ายและขวา ทำแปลงปลูกต้นไม้ประดับไว้ทั้งสองข้างของตัวบ้าน รั้วรอบๆบ้านจะมีครบ แต่เก่าลงตามกาลเวลา ถ้าฉาบและทาสีใหม่ก็จะกลับมาเรียบร้อยเหมือนเดิม ระหว่างพื้นที่บ้านพักอาศัยและสวนด้านหลังที่ติดกับน้ำแม่ออน จะทำรั้วและประตูกั้นไว้ ตรงนี้จะเป็นประตูที่ออกไปสู่สวนด้านหลัง สวนด้านหลังแม้ตอนนี้ต้นไม้จะสูงแล้วก็ยาวเพราะไม่มีผู้อยู่อาศัย แต่ยังพอเห็นเค้าโครงเดิมออก เจ้าของเดิมทำที่เดินรอบสวนเอาไว้ มีกอไผ่ใหญ่มากอยู่สองกอ มีต้นสักสูงอยู่หลายต้น ด้านหลังที่ดินติดกับลำน้ำ ที่ดินตรงนี้จะไม่ชัน และน้ำใสมาก เป็นแนวยาวตลอดหลังที่ดินสำหรับการเดินทาง ถนนด้านหน้าบ้านจะเป็นถนนเมนหลักของหมู่บ้าน กว้าง สี่ เมตร จากหน้าบ้านและที่ดินแปลงนี้ ถ้าเราไปทางซ้ายมือขับรถไปเรื่อยๆจะถึงตัวหมู่บ้าน และถ้าเราไปทางขวามือจะออกสู่สถานที่ต่างๆ จากหน้าบ้านถึงแยกที่จะไป Chiang Mai San Kampang หรือแม่คำปอง ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร จากแยกนี้ถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาที หรือระยะทาง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลก็จะถึงน้ำพุร้อน San Kam Paeng หรือถ้าจะไปแม่คำปอง ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบเจ็ด นาที หรือ ยี่สิบหก กิโลเมตร ก็จะถึงแม่คำปอง ระยะทางประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตร หรือประมาณ สิบ นาที ก็จะถึงตัวเมือง San Kampeng จากแยกนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ตัวเมือง Chiang Mai ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาที หรือระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ก็จะถึงแยกศรีบัวเงินพัฒนา ซึ่งเป็นวงแหวนรอบที่สอง จะสะดวกในการเดินทางไปส่วนต่างๆของ Chiang Mai และใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาที หรือประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ก็จะถึงสนามบิน Chiang Mai บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ขายในราคา สองล้านห้า บนพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางวา มีบ้านอยู่อาศัย หนึ่งหลัง สามห้องนอน สองห้องน้ำ พร้อมร้านค้าด้านหน้า และพื้นที่สวนด้านหลังที่ติดกับลำน้ำ Mae On และโรงจอดรถ ในราคา สองล้านห้า ไม่แพงเลยค่ะ เพราะได้ทั้งบ้านอยู่อาศัย และพื้นที่ร้านค้าที่สามารถทำธุรกิจควบคู่ไปกับชุมชนได้ บ้านหลังนี้รอแค่การปรับปรุงเพิ่มนิดหน่อย โครงสร้างเดิมต่างๆทุกส่วนพร้อม แค่ทาสีใหม่ ทำสวนใหม่ บรรยากาศเดิมๆก็จะกลับมา ข้อดีของบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นบ้านที่ปลูกสร้างเรียบร้อยแล้ว อยู่ในทำเลที่สร้างรายได้ได้ เพราะอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นอุตสาหกรรมชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ความเป็นล้านนา ถ้าสนใจดูบ้านและที่ดินสามารถติดต่อได้นะคะ และถ้าสนใจอยากฝากขายบ้านหรือที่ดินก็ติดต่อได้เช่นกันค่ะ เราขายในราคาที่คุณอยากขาย และต่อรองได้ในราคาที่คุณต้องการขาย เพราะถ้าคุณอยากขาย เราก็อยากให้คุณขายได้ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อชมข้อมูลที่ดินกันได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมข้อมูลสำหรับที่ดินแปลงต่อๆไปให้ได้ชมกันค่ะ